Hyundai H วัน หน้าโฉมปัจจุบันแบบนี้ เชื่อไหมลูกค้าวันนี้การจะตั้งราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าถูกมากนะคะ ใครอยากได้วันนี้ต้องฟังเลย ส่วนลดของแถมจัดเต็มสำหรับคันนี้คันเดียวเท่านั้น และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by ของการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้เด็ดมากๆ เดี๋ยวการจะมาบอกเป็นข้อๆกันเลยนะคะ ว่าเด็ดยังไง และอย่างแรกเลยนะคะ ที่เด็ดมากวันนี้นะคะ คันนี้นี่ก็คือ Hyundai H วัน สองจุดห้า Touring ปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง การต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ ผลิตปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ แต่จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะ คันนี้นะคะจะได้ส่วนลดถึง หกหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าราคาถูกมากนะคะ กับตัวรถนะคะ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นมือเดียวจากป้ายแดง และที่สำคัญวันนี้นะคะ จะได้ของแต่งของแถมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทกันเลยนะ แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวการจะพามาดูเลย ลูกค้าจะรู้เลยว่าคันนี้ซื้อแล้วคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่านะลูกค้าจะได้รถสวยของแต่งจัดเต็ม ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะลูกค้า การต้องบอกก่อนนะคะว่าทัวริงแต่ละคันนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยลูกค้าบางท่านแต่งเพิ่มนั่นเองนะคะ และคันนี้ก็แต่งมาเยอะมากๆ นั่นก็คือสิ่งแรกเลย ก็คือโฉมนะคะ นี่แบบนี้เลยปกติทัวริงจะเป็นรุ่นที่หน้าทู่ๆใช่ไหมคะลูกค้าจะไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ก็คือแต่งกระจังหน้านะคะ โครเมียมทั้งหมดนะคะ กระจังหน้าแบบนี้จะเหมือนรุ่นตัวท็อปนั่นเอง แล้วก็ไฟ นะคะ ไฟของตัวท็อปและที่สำคัญนะคะ กระจังหน้าไฟแล้วก็พวกชุดแต่งนะคะ อันนี้คือจะแต่งให้เหมือนกับโฉมของตัวท็อปดีลักนั่นเองนะคะ และจะได้ทะเบียน สองเจ็ดสองแปด ทะเบียนสวยไปด้วยเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ของแถมจัดเต็มนะคะ ฟังดีๆเลยนะคะ และก็ได้สีเทาหรือว่าสีบอลนั่นเอง การบอกเลยว่าสีนี้ดูแลง่ายนะคะ การก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบสีนี้มากๆนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็จะดูไม่เก่าไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คือดูใหม่ตลอดเวลาเพราะว่าสีเขานะคะสวยแบบนี้เลย ความสวยของสีการให้ไปเลย โอ้โห เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ และตัวแม็กปกติทัวริงจะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนมาแล้วเป็นแม็กลายตัวท็อปดีลักนั่นเองลูกค้า ลาย two-tone สวยมากนะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะคะ มีกันสาดให้ครบเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็นี่ที่ครอบมือจับของใหม่เลย การเพิ่งติดให้เลยนะคะ ลูกค้านี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ชุดโครเมียมสวยๆเลย ไล่มาเลยนี่ ใครอยากได้คันนี้นะคะ การบอกเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถูกมาก วันนี้การมาจัดโปรลดเลย หกหมื่น บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าแอบกระซิบลูกค้าฟรีดาวได้ด้วยนะคะ และข้างหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์ และต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใส่หน้าจอ Android จอหน้านะคะ จอเพดานกล้องหลังนะคะ บอกเลยว่าครบแล้ว การหนึ่งได้บอกว่าคันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วลูกค้า ถึงแม้เขาจะเป็นทัวริงนะคะ แต่เขาแต่งมาแล้วนะคะ การบอกเลยว่าโอ้โหแต่งมานี่เหนือกว่าตัว Elite อีกด้วยซ้ำนะคะ และภายในปกติจะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมคะ แต่คันนี้นะคะ โอ้โห เปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะ หนังแล้วด้วย หัวหมอนมิกกี้เมาส์แล้วยังจะแถมฟรีเบาะ วี ไอ พี ให้ด้วย โอ้โห บอกเลยนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน ซื้อได้แน่นอนราคานี้สุดปังแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันเลย การบอกเลยว่าสวยแน่นอนไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะลูกค้าคือภายใน การบอกเลยว่าใหม่มากสวยมากนะคะ เพราะคันนี้นะคะ โอ้โห แต่งมาเยอะมากกับเบาะนี่การให้ดูเลย จะเป็นเบาะนะคะที่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะคะ และเอกลักษณ์ของตัวนี้นะคะ นี่เขาจะเปลี่ยนเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ทั้งหมดนะคะ ปกติจะเป็นหัวหมอนธรรมดาใช่ไหมลูกค้า แต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ทุกที่นั่ง โอ้โห เหนือชั้นบลาลูกค้าบอกเลยว่าไม่ถูกนะคะ นี่และคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมาก โชว์ไมล์เลยค่ะ ไมล์น้อยมากลูกค้า แป ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าบอกเลยใครอยากได้รถสวยไมล์น้อยของแต่งเยอะส่วนลดเยอะต้องคันนี้เท่านั้นนะคะและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะหน้าจอการต้องบอกก่อนว่าปกตินะคะหน้าจอของทัวริงเขาจะเป็นอะไรลูกค้าวิทยุนั่นเองนะคะแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android นะคะสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะนำทางก็ได้เชื่อมต่อนะคะบลูทูธนะคะ Google Map นะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะบอกเลยว่าเป็นจอ Android นั่นเองนะคะและแอร์สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์หน้าแอร์หลังเกียร์ออโต้และนี่นะคะคือคู่มือเอกสารนี่คู่มือ book service นะคะและที่สำคัญเลยนี่เลยนะคะนี่ การตรวจสภาพรถจาก Inspection One Two Car ให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่ารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนคำว่าเกรด A นั่นก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นะคะเขาจะตรวจให้หมดเลยค่ะให้ลูกค้าดูทั้งหมดว่ารายละเอียดนะคะวันที่ตรวจหมายเลขทะเบียนสีอะไรนะคะมีอุบัติเหตุไหมนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนรถนะคะเลขไมล์คือเขาลงไว้ให้หมด สีเขียวแบบนี้นั่นก็คือ อ่าตัวกู๊ดนั่นเองก็คือสภาพโครงสร้างตรวจเป็นร้อยรายการเลยนะคะลูกค้านี่บอกเลยว่าโครงสร้างนะคะและเล่มนี้นะคะการให้ลูกค้าไปด้วยนะคะวันออกรถหรือลูกค้ามาดูรถหรือดูออนไลน์อยากจะดูข้อมูลอันนี้ได้เลยเรามีเป็นไฟล์ส่งให้นะคะบอกเลยว่าอันนี้เป็นสถาบันที่ได้รับการมาตรฐานนั่นก็คือ Inspection One Two Car นะคะถ้ารถไม่สวยเขาไม่ให้ผ่านเลยเพราะว่าเสียชื่อเขานั่นเองนะคะแล้วนะคะการบอกเลยว่าคันนี้ใส่อะไรลูกค้าก็ต้องใส่เบาะ วี ไอ พี นั่นเองนี่บอกเลยว่าสุดหรูอย่างแน่นอนนะคะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะมีลายไม้นะคะ สุดหรูเลยนะคะนั่งสบายนะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวการขึ้นไปนั่งให้ดูลูกค้าเพราะว่าคันนี้นะคะจะเป็นสามแถวนะคะหลังรวมแถวหน้าก็เป็นสี่แถวนั่นเองนะนี่เบาะอะไรนะคะทุก ที่นั่งนะคะการบอกเลยว่าหุ้มหนังมาหมดแล้วนั่นเองนะคะนี่นั่งสบายมากโอ้โห บอกเลยว่าในราคานี้ได้เบาะ วี ไอ พี ไม่น่าเชื่อลูกค้าคุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็นี่เลยเห็นไหมคะลูกค้าจอเพดานนั่นเองเขาจะแสดงเหมือนกับจอหน้านั่นเองนะคะจอใหญ่บิ๊กบึ้มมากการบอกเลยว่าใหญ่กว่าจอของศูนย์อีกนะคะจอใหญ่มากคือโหชุดเครื่องเสียงอะไรคือครบมากๆอ่าและอย่างหนึ่งนะคะมี sub box ด้วยลูกค้านี่เวลาฟังเสียงเพลงเปิดนี่เสียงตึบตึบตึบเลยนะคะมี sub box ให้ด้วยนะคะนี่ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบฟังเพลงนะคะ บอกเลยครบครันกับรถคันนี้แน่นอนนะ เบาะ วี ไอ พี นั่งสบายมากๆ อันนี้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ลูกค้าเราให้ฟรีที่การรีวิวทั้งหมดนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าเชื่อไหมล่ะ การยังแบบโห มาจัดโปรให้ปังๆสักคันหนึ่งซิเอารถสวยอย่างที่การบอกทุกคลิป ว่าการจะเอารถสวยไม่น้อยนะคะ ของแต่งจัดเต็มมาให้ลูกค้าเพื่อตอบแทนลูกค้านะที่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ฮุนไดต้องไลออนคาร์เท่านั้นนะคะ เพราะเราคัดสรรเลือกสรรฮุนไดมาให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะนี่การให้ดูเลยห้องเครื่องนะคะน็อตนะคะไม่มีขายไล่ไปเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่ลูกค้าดูเลยสัญลักษณ์พวกนี้นะคะยังอยู่ทุกจุดนะคะรูกลมๆนี่นะคะ พวกเม็ดอาร์คนะคะนี่บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ตรวจสภาพแล้วก็คือรถสวยเดิมๆจริงๆนะคะ และจะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเครื่องยนต์อันนี้อึดทนมากนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ใครได้ไปการบอกเลยว่าโชคดีมากๆสำหรับคันนี้นั่นเองนะคะ นี่ดูแลมาอย่างดีนะคะ การถึงได้บอกว่าถ้าคันไหนนะคะ ดูแลมาดีสภาพสวยการเชียร์เลยนะคะ และวันนี้นะคะ การอยากจะเอามาจัดโปรสุดปังเลยเลือกคันนี้มาเลยนะคะ กับส่วนลดถึง หกหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับของแต่งที่การพูดมาทั้งหมดมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทให้ไปด้วยเลยนะคะ คุ้มไหมคะลูกค้า ได้รถใหม่ไม่น้อยของแต่งจัดเต็มส่วนลดจัดเต็มบอกเลยนะคะ ราคานี้ไม่ต้องต่อให้เสียเวลาแล้วนะคะ เพราะการลดมาแบบ โอ้โห ลูกค้าแบบฮะกันเลยแบบราคานี้จริงๆหรอกับรถสภาพนี้นะคะ การถึงได้บอกว่าเหนือกว่า Elite อีกนะคะ พอแต่งออกมาแล้วนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์คันนี้เนี่ยถ้า เจ็ดเก้าเก้า น่าจะผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองลูกค้านะคะ แล้วก็ หมื่นสอง หมื่นสามพัน นะคะ สูงสุดได้ เจ็ด ปีเลย ดอกเบี้ยก็พิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจการบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ยังไม่หมด การจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การใช้งานการรอคอยแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าบอกว่าคุณการอยากเข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทอง ติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะลูกค้า ไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคุณการอยากได้รถคันนี้ไม่สะดวกเข้ามา ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้การบอกเลยนะคะ ซื้อรถของเราได้แน่นอนนะคะ เพราะการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน บอกเลยว่าซื้อรถกับเรามีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นลูกค้า บริการประทับใจแน่นอนนะคะ กับน้องๆเซลล์นะคะ ฝ่ายขายที่ดูแลลูกค้าตั้งแต่ดูรถยันรับรถเลยค่ะ บอกเลยว่าโอ้โห คอมเมนต์ประทับใจแน่นอนนะคะ กับลูกค้าทุกท่านนั่นเองนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ ลูกค้าคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าส่วนลดเยอะนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องไปดูตัวเก่าแล้วดูตัวใหม่เลยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดอึดถึกทนแน่นอนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้น่าจับน่าจองนั่นเองนะคะ แล้วนะคะถ้าชอบเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ บอกเลยว่ามีแต่รถสวยๆนะคะ สมชื่อเลยค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ไลออนคาร์เท่านั้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ